ยักษ์ใหญ่เชิญ90 สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะอันนี้ก็คันสุดท้ายแล้วนะคะของวันนี้ ดิน30เที่ยวรถ8คันวิ่งเสร็จงานจบแล้ววันนี้เขาปิดหน้าดินกันแล้วโอ๊ยไม่ต้องมาถึงขนาดนี้ก็ได้ ไม่ <laughs> เหลือเกิน ไปอีกนะไม่ นะ ไปข้างหน้าค่ะไปข้างหน้า ไปข้างหน้าค่ะไปอีก ไปอีก ไปได้แล้ว ไม่ทันแล้ว แกจะไปจ่อให้คนขับถึงที่ ฝุ่นฟุ้งเลยนะคะ หน้าคนขับแกจะให้ลงตรงนี้ไม่ทันแล้วช่างเดี๋ยวรุนได้ แกจะเอาไปให้คนขับถึงที่เลยนะแกกะว่าจอดตรงนี้เลย อาคารสุดท้าย ของเรา จบงาน <laughs> ของเขานะแต่ว่าไปแล้วนะเบอร์ นู้น เบอร์127ไปแล้ว หน้าคนขับมองหน้าแบบ ตากล้อง ทำอะไรเนี่ยไม่ใช่ตะกี้ตากล้องอยู่ตรงนู้นแล้วก็ทีนี้ก็ต้องมาโบกน้าเขา ให้น้าเขา นี่คันนี้เที่ยวแรก วันแรกแกมาแกติด แค่ตาย ติดมากเลย นี่ก็ นี่ น้าขับก็ลุนไปอันนี้เดี๋ยวว่าลุนทางตรงนี้อันนี้ก็ลุนปรับตรงนี้ให้เท่ากันนะคะ ในงานตะกี้คลิปที่แล้วตากล้องพูดผิดว่าระดับนู้นก็จริงๆระดับนั้นแหละถูกแล้วแล้วก็ตรงนี้ให้สูงขึ้นหน่อยแค่นั้นเอง ระดับของดิน นี่ก็ลุนมาพวกนานาปิดกันหมดแล้วนะคะปิดดินแล้ว เราก็เดี๋ยว แป๊บนึง เรามั่นใจในรถเราเนี่ยรุนได้ ให้นะคนขับเหนื่อยนิดนึง โอ้ยโอเค เข้าร่มแล้วที่โอเคค่ะ นี่มาแล้ว ก็ เจ้าหน้าที่สืบตัวมาแล้ว ฝุ่นฟุ้งเลยปิดดินแล้วครบเที่ยว โอ้ย
หมดแล้ว ครบแล้ว30 คัน
ค่ะ <laughs> สีส้มมาจ้ะ มาถ่ายรูป ตะกี้นะคนขับรถเรานะคนรถบรรทุกตะกี้เขานั่งคุยกันระหว่างรอรถเก๋งรถแกง จะไป <laughs> ได้ยินเสียงเพื่อนไม่ค่อยได้ยินเสียง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังให้พี่ก็ไปแล้ว ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้สองคนนี้ ปวดหัวปวด เดี๋ยวนะคนขับแกก็จะลงจะไล่ไป ฝั่งนี้ก่อนนะคะ เช้าอันนี้ก็ไว้ทีหลังเดี๋ยว เขาก็ไม่นินทาเลยนักหนาหรอก แต่ว่าเขาบอกว่าอ๋อจริงๆอ่ะสองคนเนี้ยอยู่ข้างนอกฉีกบินทำไมตรงโน้น ก็มาฉีกมาแจกข้างในแล้วก็โบกรถด้วยคนหนึ่งอะไรเงี้ยมันต้องเป็นแบบนั้นคือเขาเคย นะเราคนขับรถบรรทุกนะคนขับรถบรรทุกก็บอกไปที่ไหนมันต้องแบบนั้นแล้วก็ไปโบกรถอ่ะไปดูรถอ่ะต้องไปดูตรงนู้นมุมนู้นไม่ใช่มาหยุบตรงมุมนี้ เขาพูดกัน ประมาณนี้แหละ เขาปรับทุกข์กันนะคนขับรถเราปรับทุกข์บอกไม่มีคนช่วยโบกเลยนะคน อันนี้ขับรถบรรทุกแกบอกเอาก็นึกว่ารุ่นช่วยโบกเปล่านั่งอยู่ข้างนอก มาพูดยากเหรอ ตากล้องแบบนั่งไปมุมหนึ่งฟังเงียบๆค่ะ อันนี้ก็เที่ยวสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วจะให้เราไปบอกเขาก็มันก็ไม่ใช่ไง ไปบอกมันก็ไม่ใช่เพราะว่ามันต้องมันเกี่ยวกับในหัวเขา จริงๆในหัวเขาอาจจะบอกแหละแต่ว่าเขาแบบ คิดว่าได้ ประมาณนั้นแหละ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะลุนไปเรื่อยๆ หมดฝั่งนี้ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้มาจัดการตัดแต่งปรับแต่ง หลายๆเรื่องเลยอีกวันหนึ่งนะคะพรุ่งนี้ไม่เสร็จก็เดี๋ยวต่ออีกค่ะ ยาวๆไปเลยนะคุณขับ ไม่เป็นไร ขาดทุนไม่ขาดทุนนะคะจะได้มากได้น้อยแค่นั้นเอง ทำงานมันก็ต้องมีแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าพลาดนิดนึง พลาดอย่างแรงแต่ว่าไม่ใช่นิดแล้วเนี่ย จริงๆตะกี้เขาบอกว่าจะให้ปลัดมาปลัดมาบอกจะให้ถมตรงนี้เพิ่มถมทำไมแล้วคะเนี่ยสูงแล้วนี่ แกบอกให้ถมตรงนี้เพิ่มให้หน่อยไม่เอาแล้ว โบกรถไปทางนู้นหมดเลยนะคะโบกไปทางข้างๆนู้นหมดเลย โบกให้หมด ก็เหลือตรงนี้ ปรับแต่ง ตอนนี้ก็เหลือรถเราคันเดียว เป็นหน้าที่นะคนขับคนเดียวแล้ว เขาไปหมดแล้ว เขากลับกันหมดแล้ว ของเราก็อย่างที่บอกนะคะ วันนี้ไม่เสร็จ พรุ่งนี้ไม่เสร็จก็ต่ออีกวันค่ะ ต่อไปเลย ไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ ทำไปจนกว่าจะดี ให้มันได้ดีให้มันได้มาตรฐานข้างบนเขาขึ้นสูง จริงๆเขาอาจจะมีถมเพิ่มก็ได้นะ แต่อันนี้ก็ต้องไว้รอรอบหลัง ว้าว นี่ เห็นไหมพออยู่คันเดียวรถหมดแล้วรู้สึกว่าเนี่ยได้เวลาเคลียร์งานนะคะ มันจบแล้วนะอะไรเงี้ย แต่พอแบบ ไม่รู้สักทีว่าเอ้ยมันจะหมดเมื่อไหร่มันจะจบเมื่อไหร่มันจะถึงแค่ไหนอันนั้นน่ะคือจะท้อจะแท้ทันทีเลยแต่พอนี้เห็นมาปุ๊บ เคลียร์ได้แล้ว เอาละค่ะ ตอนนี้ก็หน้าที่น้าขับแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะ ยักษ์ใหญ่T-S 90ขอบคุณพี่ๆเพื่อนที่กดติดตามนะคะตากล้องผิดพลาดแล้วขออภัยด้วย แล้วก็ตากล้องอาจจะรวนๆนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะคะ เมาแดดค่ะแดดร้อนมาก ตอนนี้ร้อนจริงๆ ร้อนแบบสุดๆไปเลย แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ